ถ้าพูดถึงอาหารทุกคนรู้หรือไม่คะว่าการถนอมอาหารนั้นก็เกิดขึ้นจากวิทยาศาสตร์นั่นเอง เพราะการที่เราจะเก็บอาหารได้นานหลายวันนั้น เกิดจากสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นค่ะ และวันนี้น้องพลอยก็อยู่กับบูธที่ชื่อว่า ลึกลับกับอาหารไทย ไม่รอช้าเราไปลุยบูธนี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่นุ่นช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พี่นุ่นนะคะ ก็ชื่อจริงว่านางสาวปวิตาลิขิตเดชาโรจน์ค่ะ เป็นนักวิชาการอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ หนูมีเรื่องจะมาปรึกษากับพี่นุ่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามมาถามเยอะมาก
อ่า
คือว่าช่วงนี้เนี่ยหนูสนใจเกี่ยวกับพวกอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คือหนูว่าจะมาถามคำถามเกี่ยวกับอาหารไทย
อืม
ที่แบบว่าการถนอมอาหารทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ มันเกี่ยวข้องกับการถนอมอาหารยังไงบ้างคะ
อ๋อ อ๋อจริงๆการถนอมอาหารเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะที่เราบอกว่าการถนอมอาหารเป็นภูมิปัญญาเนี่ยมันก็คือการเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆพื้นฐานเลยค่ะมาช่วยในการทำให้อาหารเนี่ย มีอายุที่ยืนขึ้นก็คือเก็บได้นานขึ้นมันสามารถใช้วิธีการได้หลายอย่างเลยค่ะอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นการนำไปทำให้แห้งใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าการทำให้แห้งก็จะใช้แสงแดดใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีเครื่องมือมีอุปกรณ์เช่นมีเตาอบมีหม้ออบลมร้อนใช่ไหมคะหรืออย่างเช่นการแช่เย็นพอมีตู้เย็นเข้ามาช่วยเนี่ยการถนอมอาหารอย่างเช่นการแช่แข็งเนี่ยมันก็ทำได้ดีขึ้นอืมใช
แล้วเนี่ย่ค่ะ จุดเริ่มต้นของนิทรรศการที่เรามานั่งอยู่กันตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นเริ่มยังไงคะ
ตอนนี้มีหลายประเทศเลยค่ะที่เขาอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหารเพราะว่าเรื่องของการขนส่งที่ไม่ดีการมีเทคโนโลยีที่ไม่ดีบางประเทศที่เขามีผลมาจากสงครามคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่คุ้นเคยกับการขาดแคลนอาหารทุกคนก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็เลยเป็นนิทรรศการอาหารเนี่ยแหละค่ะ
ในประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ มีหลายภาคใช่ไหมคะ แล้วหนูอะอยากรู้ว่าอาหารของแต่ละภาคแตกต่างกันยังไงคะ
อืม โอ้อาหารของแต่ละภาคเนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะภาคเหนือมีภูเขาภาคใต้มีทะเลใช่ไหมคะภูมิประเทศที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยมันทำให้เรามีทรัพยากรที่หลากหลายมากเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือ การที่เรามีลักษณะสังคมที่อยู่ร่วมกันหลาย ๆ วัฒนธรรม ก็เกิดภูมิปัญญาอาหารที่มันหลากหลายมากขึ้น อย่างเช่น ภาคอีสานก็มีปลาร้าภาคใต้ก็มีปลาร้าใช่ไหมคะปลาร้าของภาคใต้ใช้ปลาทะเล ส่วนปลาร้าของภาคอีสานเขาก็จะใช้ปลาน้ำจืดค่ะ แต่ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับภาษาทางวัฒนธรรมของเขาเนาะแต่โดยบริบทแล้วเนี่ยก็จะใช้กระบวนการหมักการดองเหมือนกันเลย
แล้วอาหารหมักกับดองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้เนาะหมักเนี่ยค่ะ มันจะเกิดจากการที่เราเอาเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์เข้าไปอยู่ในกระบวนการถนอมอาหารเนาะช่วยให้อาหารเนี่ยค่ะ เก็บได้นานมากขึ้นโดยที่เขาอะไปทำให้เชื้อที่ไม่ดีเชื้อที่ทำให้อาหารเน่าเสียค่ะ ไม่สามารถเจริญเติบโตในอาหารได้ แต่ว่าการดองเนี่ยค่ะ จะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่การดองเนี่ยเราจะไม่ใส่เชื้อเลย แต่ว่าเราอ่ะจะใส่น้ำเกลือ น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว หรือว่าน้ำเชื่อม ลงไปช่วยในการถนอมอาหารแทนค่ะ เพื่อให้พวกนี้ไปช่วยหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ทำให้อาหารเสีย
แล้วการถนอมอาหารเนี่ยมีกี่วิธีเหรอคะพี่นุ่น
โอ้จริงๆอะค่ะ การถนอมอาหารให้อายุอาหารมันเก็บได้ยืนยาวเนี่ยมันมีหลายวิธีมากเลย แต่ว่าในนิทรรศการของพี่นุ่นเนี่ยค่ะ จะแบ่งเป็น3วิธีใหญ่ ๆ นั่นก็คือ การถนอมอาหารที่เราใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปทำกับอาหารโดยตรง เช่น การหมักดองที่เมื่อกี้น้องพลอยถาม หรือใหม่ๆหน่อยเดี๋ยวนี้ก็จะมีการแช่แข็งแล้วก็ดึงเอาน้ำออกอย่างที่เขาเรียกว่า freeze dry เคยได้ยินไหมคะแบบที่2ก็คือเราใช้เทคโนโลยีทำให้บรรจุภัณฑ์อันนั้นเนี่ย
อ๋อ
สามารถช่วยให้อาหารเนี่ยเก็บได้นานขึ้น โดยที่เขาก็อาจจะผสมพวกสารที่ช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราลงไปในบรรจุภัณฑ์อันนั้นค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายเลยก็คือ เราไม่ทำที่อาหารแล้วเราไม่ทำที่บรรจุภัณฑ์แต่ว่าเราใช้กระบวนการระหว่างที่เราเอาอาหารใส่ลงไปในบรรจุภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้อาหารเนี่ยมันสามารถเก็บได้นานเยอะแยะมากเลย
พี่นุ่นคะแล้ว GI Food เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
โอ้ GI Food เนี่ยค่ะเสมือนว่าเป็นสินค้าประจำท้องที่นั้น ถ้าพี่นุ่นพูดว่า ไข่เค็มไชยา
โอ้โห
ก็คือของดีประจำอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมคะ
อ๋
พูดง่ายๆเลยว่าถ้าไปที่ท้องที่เนี้ยต้องได้กินของอันนี้ต้องมีของฝากอันนี้กลับมา
อ
หรือมังคุดหรือมะพร้าวที่ถูกขึ้นทะเบียนว่าเป็นสินค้า GI เป็นสินค้าพิเศษมาจากภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งของบ้านเราเนี่ยค่ะจะยิ่งมีราคาสูงเป็นพิเศษ แล้วก็มีความต้องการเป็นพิเศษ อันนี้ก็เป็นช่องทางดีๆ ที่ทำให้เกษตรกรของเราอะค่ะ ได้ขายผลผลิตที่ดีให้กับชาวโลกในราคาที่เหมาะสมด้วย
พี่นุ่นคะแล้วทำไมอาหารไทยบ้านเราเนี่ยถึงเป็นที่นิยมไปถึงทั่วโลกเลยคะ
เราสังเกตไหมคะว่าอาหารเรามีความหลากหลายมากๆเลย ต้มยำแบบเดียวเนี่ยเราใส่ได้ทั้งไก่ทั้งกุ้งใส่ได้ทั้งซีฟู้ดใช่ไหมคะเราใส่เห็ดได้ตั้งหลายชนิดนั่นก็มาจากว่าการที่เนี่ยแหละค่ะประเทศของเราเนี่ยเป็นที่ที่มีอากาศที่ดีมีสภาพทรัพยากรทางธรณีที่ดีเนาะทางรัฐบาลไทยอะค่ะแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เห็นว่าเราเนี่ยค่ะมีศักยภาพในการที่จะทำหน้าที่ของครัวโลกครัวไทยสู่ครัวโลกคือการที่เราเนี่ยจะเป็นแหล่งผลิตอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงประชากรโลกทั้งหมดเลยเนาะตอนนี้ค่ะเราก็เลยมีการสนับสนุนเนาะให้ทุกคนเนี่ยค่ะเริ่มหันมาสนใจเรื่องของอาหารเนาะเริ่มมาสนใจวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับอาหารเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอาหารเพื่อที่ส่วนนี้ค่ะจะเป็นการสนับสนุนที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถขึ้นไปเป็นครัวโลกที่สามารถดูแลปากท้องของคนทั้งโลกได้
พี่นุ่นคะเรื่องต่อมาเนี่ยทำให้หนูสงสัยแล้วก็รู้สึกแปลกใจมากๆเลยค่ะว่าทำไมจิ้งหรีดค่ะถึงทำช็อกโกแลตได้คะ
โอ้อันเนี้ยนะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าตอนเนี้ยค่ะทั่วโลกเขากำลังสนใจสิ่งนี้เลยค่ะนั่นก็คือโปรตีนที่มาจากแมลงเพราะว่ามันเป็นความแปลกใหม่เนาะที่บ้านเราอะค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาสนใจมากเลยเพราะว่าจิ้งหรีดเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากเลยเพราะว่ามันไม่มีไขมัน
อ๋อ
แล้วก็ ราคาถูกด้วยค่ะเพราะฉะนั้น เราลองนึกว่าการที่เราเอาจิ้งหรีดใส่ลงไปในช็อกโกแลตใส่ลงไปในขนมเค้กหรือใส่ลงไปในคุกกี้ค่ะมันก็เหมือนกับการที่เราใส่ถั่วใส่อัลมอนด์ใส่ลูกเกดลงไปนั่นแหละค่ะแทนที่เราจะทานแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันที่อยู่ในคุกกี้แค่นี้เราเพิ่มโปรตีนจากจิ้งหรีดลงไปนิดนึงเราก็ได้สารอาหารทานคุกกี้ได้อร่อยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นนั่นเอง
อืมค่ะ พี่นุ่นคะและอันที่หนูสงสัยมากๆค่ะอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยสรุปแล้วว่ามันสำคัญกับอาหารยังไงบ้างคะ
โอ้โฮจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเลยเนาะอาหารในเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยค่ะก็มีเรื่องของวิทยาศาสตร์อะแทรกอยู่เรื่องของสารอาหารที่อยู่ในอาหารแต่ละมื้อของเราต้องกินเท่าไรกินแค่ไหนหรือว่าเราต้องกินอะไรให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำคัญมากเนาะเพราะว่ามันสามารถวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ค่ะเรื่องของการผลิตใช่ไหมคะเราก็ใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นแม้กระทั่งอาหารเนี่ย ออกจากจานของเราไปแล้วเรากินอิ่มแล้วเป็นเศษอาหารเนาะเราก็เอาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะมาจัดการเศษอาหารเหล่านั้นได้ด้วยอืม
ค่ะจากที่พี่นุ่นพูดมาเนี่ยหนูก็รู้สึกว่า วิทยาศาสตร์สำคัญกับทุกอย่างจริงๆค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่นุ่นมากๆเลยนะคะ วันนี้หนูได้ความรู้เกี่ยวกับการถนอมอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยหนูต้องขอตัวไปชมบูธของพี่นุ่นก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
โหวันนี้เนี่ยน้องพลอยได้รับความรู้จากบูธลึกลับกับอาหารไทยไปเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของอาหารในแต่ละภาคของไทยค่ะ และเรื่องที่น้องพลอยแปลกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องจิ้งหรีดสามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้นะคะ คือไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจิ้งหรีดทอดบ้านเราธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถนำไปเป็นของหวานหรือช็อกโกแลตได้ด้วยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยเห็นต้มยำกุ้งแล้วหิวมากๆเลยค่ะ ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย